สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับวันนี้นายรักต้นไม้มี ข่าวมาบอกกล่าว ท่านผู้ชมนะครับว่าขอรับกล้าไม้ฟรี116แห่งทั่วประเทศยังทันอยู่ไหมเนาะนะครับเราจะมาดูครับ ท่านผู้ชมว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วก็ท่านผู้ชมยังจะขอรับกล้าไม้ฟรีได้อยู่หรือเปล่า นายรักต้นไม้ขอเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมว่า บางแห่ง ได้รับ จองบัตรคิวนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิดในปีนี้นะครับการแจกจ่ายให้ต้นไม้ให้กับ พี่น้องประชาชนก็แตกต่างกันไปด้วยเนาะ วิธีรับกล้าไม้ของสถานีเพาะชำแต่ละแห่งก็ จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้อง ไปจองด้วยตัวเองนะครับโทรศัพท์ไป สอบถามข้อมูลก่อนนะครับอันดับแรกเนาะโทรศัพท์ search นะครับไปที่ Google ว่าสถานีเพาะชำจังหวัดนั้นๆที่ท่านผู้ชมอยู่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่ท่านผู้ชมจะสะดวกไปรับนะครับว่า ท่านยังมีต้นไม้เหลือหลงเหลืออยู่ไหมที่จะให้ รับนะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับขั้นตอนที่2ทางสถานีเพาะชำกล้าไม้แต่ละแห่งก็จะให้ บัตรคิวท่านผู้ชมนะครับให้ไปจองแล้วก็ให้บัตรคิวกับท่านผู้ชมว่าจะ ให้ท่านผู้ชมไปรับบัตรคิววันไหนพอรับบัตรคิวเสร็จแล้วนะครับทางสถานีเพาะชำกล้าไม้ของแต่ละจังหวัด116แห่งเนี่ยก็จะให้วันเวลามาครับท่านผู้ชมว่า จะให้ท่านผู้ชมไป รับกล้าไม้ด้วยตัวเองวันที่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม อันนี้เพื่อป้องกัน การ เขาเรียกว่า social distancing ครับท่านผู้ชมป้องกันระยะห่างทางสังคมนะครับก็จะเป็นเฉพาะช่วงโควิดนี้นะครับหรือว่าจะเป็นนโยบายในอนาคตข้างหน้าอันนี้นายรักต้นไม้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ นโยบายปีนี้ตาม ของแต่สถานีเพาะชำแต่ละแห่งก็จะคล้ายๆกันครับท่านผู้ชม ง่ายๆครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมลอง search เข้าไปใน Google นะครับว่าสถานีเพาะชำนะครับเบอร์โทรศัพท์สถานีเพาะชำ จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับอย่างสมมุติว่าสถานีเพาะชำจังหวัดหนองคายนะครับก็จะมีอยู่2แห่งนะครับ ก็จะบอกเบอร์โทรมานะครับก็ให้ท่านผู้ชมโทรเข้าไปสอบถามดูแบบนี้นะครับ สถานีเพาะชำจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมก็จะ ได้ รับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรไปสอบถามนะครับว่ายังมีต้นไม้หลงเหลืออยู่ไหมนะครับแต่หลายสถานีที่นายรักต้นไม้ทราบมานะครับอย่างที่หนองคายนี่ก็ คุยกันอยู่ตลอดนะครับว่ายังแจกจ่ายกันอยู่ทุกวันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ มาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบแล้วก็จะได้ ไปรับกล้าไม้ได้ถูกต้องถูกวิธีและไม่เสียเวลาด้วยเนาะนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยหากมีคำถามและคอมเมนต์อะไรคุยกันมันลงมาในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ